ถ้าผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยผมก็เสริมนิดหนึ่งครับว่าในส่วนของกทมเราเองเนี่ย ท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยก็ได้ ตั้งศูนย์ในเรื่องของการติดตามเรื่องฝุ่นมาตั้งแต่ปีที่แล้วไอ้ศูนย์ตัวนี้ครับมันจะใช้เรดาร์แล้วยิงจะเห็นพื้นที่ถ้ามันมีความร้อนผิดปกติเนี่ยแสดงว่าพื้นที่นั้นเริ่มมีการจุดประกายไฟ
ค่ะ
เราก็จะประสานกับหน่วยงานอื่นในพื้นที่ให้ลงไปควบคุมพื้นที่ตรงนั้นนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้าไปถึงในระดับต้นตอครับ
อืม ส่วนใหญ่ฝุ่นในกรุงเทพมหานครนี่มันก็เกิดจากพวกรถยนต์โรงงานอุตสาหกรรมรถบรรทุกอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมคะเรามีแนวที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครับเดี๋ยวผมเสริมนิดนึงครับก็คือฝุ่นในกรุงเทพมหานครหลักๆเนี่ยมันมาจากถ้าช่วงที่ฝุ่นมันไม่ได้สูง
ค่ะ ค่ะ
มันมาจากรถยนต์ มาจากพวกก่อสร้างใช่ไหมครับอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้แต่ถ้าช่วงไหนมันสูงขึ้นมาเนี่ยมันก็คือของเดิมที่มีอยู่บวกกับของใหม่ก็คือพวก
อืม ค่ะ
เหตุเพลิงไหม้หรือไฟ
อืม
ตามจุดในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในต่างจังหวัด หรือรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับมันเข้ามาถึงเหมือนกัน ทำให้สองอันเนี้ยมันเป็นต้นตอของปัญหาที่ทำให้ปริมาณฝุ่นมันสูงขึ้น
ค่ะ
เมื่อถามว่าพอสูงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราเนี่ยมีแนวทางที่จะบริหารจัดการเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ถ้าผมพูดให้เป็นแบบข้อมูลมันจะเยอะมากนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือเราแบ่งเป็นว่า ต้นตอของฝุ่นมันมาจากอะไรบ้างนะครับเราก็มีโครงการที่ชื่อว่า โครงการนักสืบฝุ่นนะครับ
นักสืบอะคะ
ซึ่งนักสืบฝุ่นใช่ครับ
อืม
ก็คือจะเป็นมีภาคีเครือข่ายเนี่ยเข้าไปดูปัญหาต่างๆรวมไปถึงนักวิชาการ คือผมจำได้ว่าวันประชุมครั้งแรกๆเราก็ถามนักวิชาการเพื่ออยากจะได้ข้อมูลย้ำชัดอีกทีนึงว่าสรุปแล้วปัญหาฝุ่นของกทมเนี่ย มันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับอันที่สองที่เราทำก็คือโครงการ Risk Map เมื่อเราพอทราบปัญหาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าRisk Map ของกทมจุดไหนที่เป็นค่าฝุ่นที่มันสูงมากๆเราก็จะไปแก้ในจุดนั้นเพิ่มเติม นะครับ ขณะเดียวกันเรามีเรื่องของการติดเซ็นเซอร์เป้าหมาย 1,000 จุดปัจจุบันเราอยู่ที่ 722 จุดเรามีการแจ้งเตือน อย่างเช่นใน Line Alert เนี่ยเราก็ไปเป็นภาคีกับทาง Line Alert เขาก็น่ารักครับ ก็คือถ้าในพื้นที่ถ้ามันมี เกินค่าฝุ่นคือเป็นสีแดง 75 ขึ้นไปเนี่ย ทาง Line Alert จะรีบส่งมาทันทีเข้ามาในกลุ่มทำให้ประชาชนได้รับทราบว่าพื้นที่เนี้ยต้องระมัดระวังแล้ว
อืม
คำถามคือพอ Line Alert ส่งมาแล้วไงต่อคือถ้าเกิน 75 ขึ้นไปเนี่ยนะครับ เราก็จะมีมาตรการอื่นๆตามมาเช่นมาตรการ work from home ซึ่งเราก็มีบริษัทต่างๆพร้อมให้ความร่วมมือกับเราตอนนี้ผมจำไม่ได้ตัวเลขแน่ชัดนะครับแต่มีเยอะแล้วคือกทมจะประกาศ work from home ทุกหลายๆบริษัทก็จะประกาศตาม การประกาศ work from home คือลดปริมาณการขับรถยนต์ ไปที่ทำงานนะฮะหนึ่งสองประชาชนก็ไม่ต้องเสี่ยงที่จะออกไปข้างนอกเพื่อใช้ฝุ่นประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อืม
เรายังมีมาตรการอื่นๆอีกที่มันเป็นทั่วๆไปก็คือเช่นธงคุณภาพอากาศโรงเรียนกทมคือเด็กนักเรียนจะได้ทราบทันทีมีห้องปลอดฝุ่นมี DIY เครื่องฟอกอากาศมีล้างถนนตรวจควันดำรถยนต์อู่รถเมล์เนี่ยนะฮะอันนี้เราทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับอันอื่นที่เราทำเสริมนะคือพัฒนาทางเท้าเพื่อให้คนenjoy
ค่ะ
ที่จะเดินจุดจอดจักรยานเสริม EV feeder BMA นะครับแต่ที่สำคัญอันหนึ่งที่ผมอยากจะเพิ่มนิดนึงก็คือเนื่องนอกจากเรื่องพวกนี้ที่ผมกล่าวไปเนี่ย มันมีกทมในชานเมืองมันจะมีเกษตรพื้นที่ทางเกษตรกรรม
ค่ะ
ซึ่งพื้นที่เกษตรกรรมหลายๆครั้งเนี่ยเขาก็เผาใช่ไหมฮะเพื่อให้มันง่ายในการทำพื้นที่ในการทำเกษตรกรรมในรอบใหม่ต่อไปทีนี้เราก็พยายามที่จะไปประสานแล้วก็หารถอัดฟางนะฮะหาไอ้ตัวเนี้ยมาทำก็คือฟางพวกเขาเนี่ยไม่ต้องไปเผาหรอกเดี๋ยวเรามีเครื่องอัดฟางให้แล้วตัวนี้มันสามารถนำไปขายได้ด้วย ไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราผลักดันให้มันเกิดขึ้นในการลดปริมาณที่เกิดขึ้นได้นะครับ มีอีกเยอะฮะแต่ผมอาจจะไล่ได้ไม่หมดก็จะประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืมคือตอนเนี้ยถ้าสีส้มสีแดงเนี่ยเราก็จะมีการแจ้งเตือนอย่างที่ได้บอกไปนะคะแล้วถ้ามันเกิดว่าฉุกเฉินขึ้นมามันมีระบบอะไรที่จะแจ้งฉุกเฉินเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ
ถ้าระบบฉุกเฉินผมคิดว่าเราก็คงเปิดเป็นลักษณะของการแถลงข่าวหรือทำ press release แล้วก็
อืม
แจ้งให้ทุกคนทราบซึ่งเรามีเครือข่ายอยู่แล้วนะครับอย่างเช่น เครือข่ายทาง หน่วยงานต่างๆที่ผมคิดว่าพอมันมีตั้งคณะกรรมการใหญ่ขึ้นมาของทางรัฐบาลยังไงมาสอดรับข้อมูลนี้มาส่งต่อ แล้วหน่วยงานต่างๆก็จะรีบกระจายเผยแพร่ข่าวให้รับทราบกันซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าคงทำได้เลย
อืม
ส่วนถ้าเป็นเรื่องยิง SMS เข้ามือถือหรือเหตุการณ์ต่างๆอันเนี้ยซึ่งตอนนี้เราอยู่ในการพูดคุยกับทางกสทช.ครับผมเพิ่งไปคุยมาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
เป็นยังไงคะ
จริงๆจริงๆเรามีการคุยกันมานานพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าพอต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ท่านก็น่ารักมากนะฮะท่านก็บอกว่าเดี๋ยวลุยเลยแล้วก็เดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนมาอัปเดตเนื้องานกันแล้วท่านตั้งเป้าว่ามกราคมจะต้องทำการทดลองยิงให้ได้ซึ่งตัวนี้จะไม่ใช่เป็นการยิง SMS แล้วแต่มันจะเป็นลักษณะของ cell site ก็คือ ยิงแล้ววิ่งเข้ามือถือเลยมันจะไม่ใช่ระบบ SMS ที่ต้องไปพึ่งพาเครือข่ายต่างๆให้เขาช่วยยิงให้แต่ตัวนี้เป็นกสทช.สามารถทำได้เลยครับ